ผมมาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับสถานที่แห่งนี้คือว่าธรรมชาติจริงๆท่ามกลางสายฝนครับของเมืองปทุมธานีนะครับซึ่งห่างจากตลาดพูนทรัพย์นิดเดียวท่านเองจริงๆแล้วผมจะไปตลาดพูนทรัพย์วันนี้ฝนตกก็เลยมาที่นี่ดีกว่าบรรยากาศมันดีกว่าแล้วก็วันนี้ผมยืนอยู่กับผู้กว้างขวางของตลาดพูนทรัพย์เมืองปทุมธานีนะครับสวัสดีครับนายาครับ
สวัสดีครับพี่ยง
ขอเรียกว่านายานะขออนุญาตนะ
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วฉายาของเขานี่คือแดงคาแคร์ <laughs> ทุกคนในตลาดพูนทรัพย์รู้จักแดงคาแคร์น้าแดงครับเอ่อน้าแดงเองวันนั้นนะครับไปเดินมอเตอร์โชว์ไปเดินมอเตอร์โชว์มาแล้วก็เจอผมพอดีผมอยู่
ครับผม ใช่ใช่ฮะ
ผมเป็นคนเช็คคนเข้าคนออกของมอเตอร์โชว์ไปเจอน้าแดง
ใช่
ก็น้าแดงไปดูมอเตอร์โชว์หลังจากที่ดูมอเตอร์โชว์เสร็จแล้วก็ไปทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง
ครับ
ในเมืองทองธานี
ทางออกทางออกมอเตอร์โชว์
นะที่เมืองทองธานีใช่ไหม
ครับครับ
น้าแดงก็โทรหาผมว่าเฮ้ยนายยงมาทานข้าวหน่อยผมก็เดินไปหานะครับระหว่างทานข้าวตรงนั้นน้าแดง <coughs> คุยกับผมว่าไง
ก็ผมรู้สึกไม่ดีผมปวดปวดปวดช่วงนี้
ปวดไหล่
ปวดไหล่ขึ้นมาคอ
ปวดไหล่มาคอ
ครับผมก็จริงๆสองสามวันเนี่ยผมจะไม่ซีเรียสแต่มันสองสามอาทิตย์ผมก็เข้าใจว่าผมเป็นเพราะผมขับไอ้นี่เอทีวี
อ๋อขับขับเอ ที วี นี่ใช่ไหม
แต่มันไม่ใช่เราก็เลิกขับมาสองอาทิตย์แล้วไม่ไม่แตะแต่ทำไมมันปวดอยู่ก็เลย
มันก็ไม่หาย
ไม่หาย
เออ
ปกติมันสามวันหายไงผมก็เลยลองปรึกษาพี่ยงดูไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ แล้วทำไมไม่ไปหาสาวๆนวดเลย
เออไม่เอาไม่เอา
<laughs> หมอแผนโบราณไง
มันจะไม่นวดอย่างเดียวนะที
อ่าเขาโอเคไม่เป็นไรหลังจากที่เราทานอาหารก็อยู่น้าแดงบอกเออมันปวดผมก็เลยบอกว่าน้าแดงอยากหายเอ้ยน้ายาอยากหายไหม
<laughs> ใช่มันต้องอยากหายอยู่แล้วมันมัน
ตอบว่าไงตอบว่าผมจำไม่เลยเนี่ยอยากหายสิ
อยากหาย
<laughs> อยากหายสิ
<laughs> อยากหายอยู่แล้ว
<laughs> อยากหายสิ
ว่ามันอยู่กับเรามันทรมาน
ครับผมก็เลยบอกเออนายาว่าโอเคอยากหายไหมผมมีสมเด็จพระองค์ซึ่งอยู่บนยอดเขาดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ท่านจะรักษาให้น้าแดงก็งงนะจะรักษายังไง
ครับ
งงไหมนั่นงงไหม
ก็งงเลยนั่งกินข้าวอยู่
นั่งกินข้าวอยู่ไอ้งงผมก็โทรศัพท์ขึ้นไปหาท่านบนยอดเขาท่านก็รับสายผมก็เปิดโฟนแล้วก็ให้น้าแดงให้น้ายาคุยกัน
ใช่ใช่จำได้ฮะ
นะครับ ท่านบอกว่าไง
อืมท่านบอกรู้สึกให้ท่องน้ำ
ให้ให้พนมมือก่อนไม่ใช่เหรอ
นะนะโมท่องนะโมสามจบหรืออะไรนี่แหละผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะให้ว่าตามให้ท่องนะโมแล้วก็ให้พูดตามเป็นประมาณว่าอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรอะไรประมาณนี้ฮะก็ก็ไม่ไม่ได้เยอะนะฮะแต่เป็นคำที่ที่เราขอโทษอ่ะขอโทษสิ่งสิ่งต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราไปล่วงเกินอะไรประมาณนี้ผมจำได้ประมาณนี้ฮะ
ครับ ให้ว่าตาม ให้พูดตามท่าน ให้กับ ในเวรอ๋อ ครับ อืมท่านบอกว่าให้ให้ให้พูดตามท่าน
ครับ
เอ่อท่านก็ท่านก็นำให้ให้ให้นายาพูด
ใช่ใช่ฮะ
ให้อโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เราปวดปวดปวดไหล่เออปวดแขนปวดไหล่นะครับแล้วก็นายาก็ท่องตาม
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นน้าแดงไปไง
ขนลุก
ขนลุกเลยเหรอ
ขนลุกเลย
เฮ้ยจริงขนลุกเลย
เอาวางตรงเลยผมผมไม่ค่อยเชื่อเรื่อง
ไม่ไม่ค่อยเชื่อ
เรื่องอย่างนี้เท่าไหร่พูดตรงเลยแต่ผมผมยอมรับว่าผมขนลุกจริงๆวันนั้น
ขนลุกเหรอ
ผมเก็บอาการเลยล่ะผมก็
เหรอ
นั่งทานข้าวอยู่ลูกก็นั่ง
อ๋อไม่น่าล่ะโอ้นี่เก็บอาการนะดูทำนิ่งทำนิ่งเพราะนั่นใช่
ยอแต่แต่ยอมรับว่าขนลุก
แล้วแล้วเป็นอาการที่ที่
หายเลย
หายเลยเหรอ
เราก็ไม่กล้าพูดนะเดี๋ยวเราหาว่าเรางมงายแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมก็ไม่เข้าใจ
เหรอ
เออ
ซึ่งนายาเองไม่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว ใช่ไหมโดยโดยโดยไม่เคยเชื่ออย่างนี้
ครับ
พอเจอกับตัวเองเฮ้ยมันหายโดยปาฏิหาริย์เลยใช่ไหม
งงอยู่งงอยู่
เนี่ยท่านรักษาโดยวิธีเขาเรียกว่ามหัศจรรย์
ครับ
มหัศจรรย์จริงๆนะครับท่านอยู่บนยอดเขานะ
มีโอกาสอยากไปไหว้มากอันนี้อันนี้จริงๆ
มีโอกาสใช่ไหม
ครับ
ก็วันนั้นนัดหมายแดงแดงก็มีภารกิจอยู่ที่แก่งกระจานก็ไม่เป็นไรเมื่อไหร่ก็ท่านคงไม่ไปแดงท่านก็อยู่บนยอดเขานั่นแหละท่านอยู่ยอดเขาที่ที่ดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วหลังจากนั้นมาที่ท่านรักษาหายที่ที่ร้านอาหารที่เมืองทองเป็นไงหลังจากนั้นมา
ครับครับ ครับ
ปวดอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่เรื่องไล่
ไม่เป็นไรนี่แหละเขามาอย่างนี้ธรรมชาติท่านเนี่ยเขาเขาอยากมาลูกกับเรา
<laughs> เดี๋ยวมันกัด
นะครับ
ไม่ไม่ฮะตอนนี้ไม่ไม่มีอาการนี้เลย
หายไปเลยใช่ไหม
ก็คือครับไหล่ข้างนี้ก็จบเลยก็คือไม่มีอะไรเลยครับ
หายเลย ยกขึ้นยกลงสบายมาก
ก็ก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมเหมือนปกติเหมือนที่เราไม่เกิดขึ้นผมว่าขนผมขนลุกไง
ปกติ มัน เออมันปาฏิหาริย์จริงๆนะ
ครับ
ปาฏิหาริย์จริง
เราก็ไม่กล้าคุยให้ใครฟังนะเดี๋ยวหาว่าเรางมงายมันแต่แต่เราเจออย่างนั้นจริงๆก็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 ไม่รู้คำตอบมันเป็นเพราะอะไร
ๆเรางมงายเออ ครับอ่ะนายาไหนๆก็ท้ายแล้วตรงนี้มีอะไรจับเอ่อฝากท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ไหมครับ
ก็จริงๆผม ผมก็จริงๆผมไม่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 เชื่อเรื่องประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะอ่าแต่แต่ความเจ็บปวดผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไปเจอพี่ยงพี่ยงก็เป็นผู้ใหญ่ที่นับถือ
ครับ ครับ
อ่าในงานมอเตอร์โชว์
ครับ
อ่าพี่ยงก็เป็นผู้ใหญ่ที่ให้คำสอนอะไรดีๆ
ครับ
ก็ไปเจอในงานก็ชวนมานั่งทานข้าว
ครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังภาษาทุกสุขของอ่าพี่กับน้องอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ไม่ใช่ไม่คิดว่ามันจะจะจะมาลงเอยด้วยเออเรื่องอย่างนี้
มาเจอเรื่อง เรื่องมหัศจรรย์อย่างนี้ใช่ไหม
เออเรื่องมหาอาจารย์ได้แค่คุย
ครับ
ตามท่านแล้วก็หาย
ครับ ครับ
ก็ก็ ไม่ทราบนะฮะเรื่องพวกนี้ก็ ก็ไว้ให้ทุกท่านพิจารณาเองแล้วกันครับแต่ผมก็บอกเลยว่า
ครับ
ขนลุก
ที่ที่พูดมันไม่ไม่ไม่ได้พูดให้เชื่อนะครับก็ดูอย่างอย่างนายาเอแล้วกันเขาหายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นซึ่งท่านเองท่านก็บอกว่าก็ก็ลองดูแล้วกันนะนะเรื่องกฎแห่งกรรมทั้งนั้นแหละ
ครับ
การเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆเนี่ยท่านบอกว่ากฎแห่งกรรมเราเป็นผู้กระทำเข้ามานะครับถึงเวลาเจ้ากรรมนายเวรที่เราไปกระทำเขาไว้นะครับเขาตามมาเจอไอ้ตอนที่เรายังไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ยังเป็นคนธรรมดานะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยยังไปนู่นไปนี่แต่เจ้ากรรมนายเวรที่เรากระทำเขาไว้การกระทำของเจ้ากรรมนายเวรคือชาตินี้ชาติที่แล้วหรืออดีตชาตินะครับถ้าเขาตามมาเจอเขาก็มาเล่นงานเราตามที่ที่เราไปกระทำเขาไว้นะครับเจ้ากรรมนายเวรเยอะนะ เยอะนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำตรงนี้หายแล้วจะไม่เป็นอีกอาจจะเป็นอีกเจ้ากรรมนายเวรตัวอื่นก็อาจจะมาตามเราเจอก็ได้นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นคลิป อุทาหรณ์ให้พวกเราถึงเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นายงด้วยถ้ามีปัญหาใดๆเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆโทรหานายงนี่นะครับ เบอร์ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า หก สาม สอง สาม สองครับ